โดยเฉินเนี่ยดนุพลบุบผาเนี่ยก็อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับโดยตัวเขาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอายุ 17 นะฮะย่าง 18 ปีปีนี้ 18 นะครับสำหรับ Academy นี้ใครฝึกจนเดาะบอลได้ 1,000 ครั้งมี basic การเดาะบอลที่ดีเนี่ย 1,000 ครั้งเฉินเนี่ยทำได้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบนะฮะ 1,000 ครั้งนะครับก็เดาะไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นคนที่มี basic แล้วก็เทคนิคการเล่นฟุตบอล basic ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยถือว่าดีมากสำหรับดนุพลบุบผาแล้วก็หลายต่อหลายรายการในประเทศไทยเนี่ยก็กวาดมาหลายต่อหลายรายการแล้วสำหรับดนุพลบุบผา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ John Story ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมก็จะไปพูดถึงเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งครับที่ล่าสุดนะครับปีนี้เนี่ยอายุจะครบ 18 ปีนะครับแล้วก็เพิ่งได้รับการเซ็นสัญญากับทีมใหญ่อย่างเมืองทองยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีก1นะฮะเป็นเด็กหนุ่มอนาคตไกลเลยทีเดียวนะฮะเขาก็คืออาเฉินนะฮะหรือว่าน้องเฉินนะฮะดนุพลบุบผานั่นเองนี่คือดีกรีกัปตันทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 17 ปีนะครับเรื่องราวชีวิตของเขาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเกิดและเติบโตนะฮะแล้วก็กลายเป็นนักฟุตบอลที่ถือว่าได้เซ็นสัญญากับทีมใหญ่ในช่วงประมาณสัก 1-2 เดือนที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลเยาวชนรายการหนึ่งฮะซึ่งจัดค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะสนามเนี่ยโหอย่างเนี้ยบเลยก็คือรายการ Asset White BG Cup U19 2025 ซึ่งปัจจุบันก็ยังแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะฮะต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายปี 2025 จนปัจจุบันนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะฮะก็รู้ว่าใครเป็นแชมป์โดยเฉินเนี่ยดนุพลบุบผาเนี่ยก็อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับโดยตัวเขาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอายุ 17 นะฮะย่าง 18 ปีปีนี้ 18 โดยรายการนี้เนี่ยอายุเต็มจริงๆก็คือ 19 ก็คือหมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยในปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยอายุ 18 ปีหรือว่าม.6 แต่เฉินเนี่ยเป็นกัปตันทีมนะฮะของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในชุดนี้เลยก็ถือว่าแบกอายุ 1 ปีแล้วก็ได้เป็นกัปตันทีมนะฮะมีนัดที่ชนะวัดสุทธิวรารามเนี่ยยิงฟรีคิกไป 2 ลูกในนัดเดียวนะฮะเท้าซ้ายฟรีคิกเนี่ยถือว่าฉมังเลยทีเดียวนะแล้วก็ไปเปิดตัวกับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดตัวบ่ายโมงนะครับในวันนั้นนะผมก็ไปดูเกมด้วยเปิดตัวบ่ายโมงเปิดตัวเสร็จปุ๊บนั่งรถเลยฮะจากเมืองทองก็มาที่สนามการแข่งขัน Asset White เนี่ยรายการ Asset White BG ครับนะฮะที่ Training Ground ของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะแล้วก็มาลงสนามในช่วงครึ่งหลังเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Academy หรือว่าโรงเรียนภัทรบพิตรนะฮะวันนั้นอ่ะภัทรบพิตรก็ชนะไป1-0แต่ว่าถ้าไปดูครึ่งหลังฮะหลังจากที่มีเฉินเนี่ยลงมาเกมของอัสสัมธนเนี่ยถือว่าไหลลื่นโดยเฉพาะในแดนกลางนะฮะที่ตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนเหมือนสารัชอยู่เย็นนะฮะไอดอลของเขาเลยก็คือเป็นตัว holding บอลจับจ่ายคอยแทงทะลุช่องนะครับเชื่อมเกมแดนกลางปรับสมดุลแดนกลางนะครับคอยปรับจังหวะเกม rhythm ของเกมนะครับอาเฉินเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าอนาคตไกลเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่าเรื่องราวของเขาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับเฉินนะฮะดนุพลบุบผาเนี่ยเกิดในปี 2008 นะครับตอนนี้ก็ปี 2026 นะฮะก็เพิ่งอายุครบ 18 ปีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยตัวเขาเนี่ยเกิดที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะอยู่บ้านเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ทำไร่สับปะรดก็อยู่ใกล้ๆกับวัดหุบชนีนะครับหรือว่าวัดป่าชริตานุสรณ์นะฮะตอนเด็กๆเนี่ยก็เริ่มเตะฟุตบอลเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปฮะประมาณสัก 4-5 ขวบก็เริ่มเตะฟุตบอลแล้วก็เตะเท้าเปล่าในไร่เนี่ยแหละฮะย้อนกลับไปสักประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับนักเตะเท้าซ้ายที่ถือว่าโด่งดังมากๆก็คือลิโอเนลเมสซี่ตัวเขาเนี่ยก็มองลิโอเนลเมสซี่นะฮะในเป็นไอดอลเลยนะครับตัวเขาก็เป็นเท้าซ้ายนะฮะเมื่อสัก 12-13 ปีที่แล้วตอนเริ่มเตะบอลใหม่ๆเมสซี่กำลังโหโด่งดังเลยเป็นทั่วโลกเลยนะฮะใครๆก็ชอบเมสซี่โดยตัวเขาเนี่ยก็เป็นเท้าซ้ายนะครับก็จะชอบเมสซี่ก็เตะเล่นกับน้องกับญาติอะไรก็ว่ากันไปแล้วพอ 7 ขวบฮะก็มีทางญาติเนี่ยก็มาบอกพ่อว่าเฮ้ยฝีเท้าเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะถ้าเทียบกับเด็กทั่วไปสำหรับเจ้าเฉินเนี่ยก็อยากให้ลองไปฝึกฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆดูคุณพ่อของเฉินเนี่ยก็พาไปนะครับไปอยู่กับ academy แห่งหนึ่งที่หัวหินนะชื่อว่าวานอน academy หลังจากนั้นก็อยู่ไป 2 ปีจนอายุ 9 ขวบโค้ชก็เคยท้าด้วยมีการท้าเฉินว่าถ้าเดาะบอลได้ 1,000 ไม่ต้องเสียเงินเรียนเลยนะครับสำหรับ academy นี้ใครฝึกจนเดาะบอลได้ 1,000 ครั้งมี basic การเดาะบอลที่ดีเนี่ย 1,000 ครั้งเฉินเนี่ยทำได้ตั้งแต่อายุ 9 ขวบนะฮะ 1,000 ครั้งนะครับก็เดาะไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นคนที่มี basic แล้วก็เทคนิคการเล่นฟุตบอล basic ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยถือว่าดีมากสำหรับดนุพลบุบผาหลังจากนั้นนะครับก็เริ่มที่จะมองไประยะไกลขึ้นสำหรับครอบครัวก็มีการมาคัดตัวนะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโรงเรียนแม่เหล็กดึงดูดนักฟุตบอลระดับเจ้าหนูแต่ละคนเนี่ยมาจากทั่วสารทิศในประเทศไทยเลยฮะที่เก่งๆนะฮะเพราะว่าเปิดคัดแต่ละทีอัสสัมธนเนี่ยก็จะมีเด็กมาคัดค่อนข้างที่จะเยอะเลยคัดเข้ามาตอนนั้นเนี่ยก็ไปคัดกับอัสสัมธนเหมือนกันตอน 10 ขวบนะฮะติดด้วยก็เข้าไปอยู่ประมาณสักป .5 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีซึ่งโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยตอนที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยคุณก็ต้องเป็นโรงเรียนกินนอนเนาะเป็นโรงเรียนกินนอนทีนี้เนี่ยต้องอยู่โรงเรียนประจำช่วงแรกๆครับก็ต้องมีการปรับตัวจากหัวหินจากประจวบนะครับอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในไร่นะครับกลายมาต้องอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็อยู่โรงเรียนกินนอนนะครับอยู่ในระเบียบวินัยที่เป๊ะๆทุกอย่างสำหรับเด็ก10 ขวบตอนแรกเฉินก็อยากจะกลับบ้านร้องไห้นะครับอยากจะกลับไปหาพ่อแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกันก็เลี้ยงดูฟูมฟักมาตั้งแต่เด็กๆแต่ทั้งคู่ทั้งสองฝั่งก็เชื่อมั่นในโรงเรียนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในเส้นทางที่วางไว้ให้ลูกเดินนะครับสุดท้ายก็ผ่านช่วงเวลาแรกๆนะฮะมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับเพราะมันต้องมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ลูกต้องไปอยู่โรงเรียนประจำนะครับส่วนลูกหรือว่าเฉินเนี่ยก็ต้องปรับตัวเหมือนกันทั้งคู่ก็ผ่านสถานการณ์ช่วงแรกนี้ไปได้ซึ่งหลังจากนั้นนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็มีการขับรถมาหาไปมาหาสู่อยู่บ้างมันก็ทำให้ลดความคิดถึงแล้วก็เฉินเองก็ปรับตัวเข้ากับโรงเรียนมีเพื่อนมากขึ้นอะไรมากขึ้นส่วนเรื่องฟุตบอลเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมาเเรื่อยๆนะครับติดทีมชาติตั้งแต่อายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปี 17 ปี คือติดมาเรื่อยๆนะฮะจนอายุ 17 ปีเนี่ยก็ติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 17 ปีในชุดชิงแชมป์เอเชียนะครับผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย และก็เป็นกัปตันทีมด้วย ซึ่งตัวเขาเนี่ยเป็นกัปตันทีมตั้งแต่ชุด U16 แล้วนะครับ U16 ชิงแชมป์อาเซียนเมื่อ 2 ปีที่แล้วในปี 2024 โดยกับอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะก็คว้าแชมป์มามากมายนะฮะตั้งแต่รุ่นอายุ 12 ปี 14 ปี 16 ปีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลกรมพละนะครับก็เคยได้ แล้วก็หลายต่อหลายรายการในประเทศไทยเนี่ยก็กวาดมาหลายต่อหลายรายการแล้วสำหรับดนุพลบุปผาปัจจุบันเนี่ยหลายรายการก็ยังออนอยู่หมายถึงว่ากำลังแข่งขันกันอยู่ในวัย 18 ปีเนี่ยตัวเขาก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นกัปตันทีมชุด 18 ปีของอัสสัมชัญธนบุรีในรายการปัจจุบันนะครับก็จะมีทั้ง TDP U17 ที่แข่งขันกันเรื่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนปัจจุบันเนี่ยอัสสัมชัญธนบุรีก็ผ่านเข้าสู่รอบประเทศนะครับสำหรับรายการใหญ่อย่าง TDP ฟุตบอลยูททัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็มีทางด้านของ Asset White BG ครับ U19 2025 เนี่ยแหละฮะที่เป็นรายการใหญ่ ซึ่งรายการนี้นะครับสำหรับ Asset White BG ครับ U19 2025 ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวม Wonder Kid ที่อายุยังไม่เกิน 19 ปีในปีนี้นะก็คืออยู่ในช่วงประมาณสักม.6 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะกันเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายคนก็เซ็นสัญญากับทีมในระดับไทยลีก 1 แล้วก็มีบางรายเนี่ยก็เซ็นสัญญากับทีมในไทยลีก 2 อย่างเช่นน้องพายักนะฮะของชัยนาทนะฮะก็เซ็นสัญญากับชัยนาทฮอนบิลไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนดนุพลเนี่ยก็เซ็นสัญญาระหว่างการแข่งขันเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปก็เดินทางจากเมืองทองหลังจากเซ็นสัญญาปุ๊บก็มาอยู่กับทางด้านของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี แล้วก็ในเกมที่เจอกับภัทรบพิตรนะฮะนี่ก็เป็นรายการใหญ่ที่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังถือว่าสวมปลอกแขนกัปตันทีมพาอัสสัมชัญธนบุรีโลดแล่นในศึกฟุตบอลเยาวชนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยชิมลางฟุตบอลไทยลีก 3 กับอัสสัมชัญยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นทีมระดับอาชีพนะครับที่มีการดูแลโดยเครืออัสสัมชัญโดยอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยก็มีการส่งนักเตะไปเล่นอยู่กับอัสสัมยูไนเต็ดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับโดยเจ้าเฉินเนี่ยก็มีการชิมลางกับอัสสัมชัญยูไนเต็ดตั้งแต่เลกที่ 2 ของซีซั่น 2024 ถึง 2025 ลงสนามไปทั้งหมด 7 เกมตัวจริง 6 นัดนะฮะตัวสำรอง 1 นัดนะตอนนั้นก็จบอันดับที่ 9 ของโซนภาคตะวันตกนั่นเองนะฮะเจ้าเฉินเนี่ยดนุพลบุปผานะก็ไปติดตามฟอร์มกันได้ในรายการ Asset White BG ครับ U19 2025 ไปดูกันว่าอัสสัมชัญธนบุรีถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งนะครับในรายการนี้แล้วก็มีโอกาสจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะก็ไปติดตามกันได้นะฮะไปจนถึงประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รู้กันแล้วว่ามีทีมไหนนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รอบรองชนะเลิศและจะเป็นแชมป์รายการนี้เนี่ยมีทีมระดับท็อปมาแข่งขันมากมายเลยนะฮะในระดับโรงเรียนนะนอกจากเจ้าเฉินเนี่ยจะอยู่กับอัสสัมชัญธนบุรีแล้วเนี่ยก็จะมีภัทรบพิตร4โรงเรียนจตุรมิตรนี่มาครบเลยฮะศูนย์กุหลาบวิทยาลัยนี่แชมป์18 ปีกเทพศิรินทร์นี่ล่าสุดคือแชมป์จตุรมิตรนะฮะกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนี่ก็เป็นทีมที่รวมดาราทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 17 ปีเมื่อปีที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะอัสสัมชัญกรุงเทพด้วยนี่ก็ พกดีกรีแชมป์ 16 ปีกอมานะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเองนะยังมีปทุมคงคาราชสีมาอบจชัยนาทแชมป์7สีนะครับแล้วก็มีอัสสัมชัญศรีราชาแชมป์เมื่อปีที่แล้วมีธีรพัฒน์ปือทองนะครับที่เป็นนักเตะดาวเด่นของพวกเขาเลยที่เซ็นสัญญากับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปก่อนหน้านี้นะครับโอ้เยอะแยะหลายต่อหลายทีมหลายต่อหลายโรงเรียนนะครับที่เป็นถือว่าเป็นโรงเรียนแม่เหล็กของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยมาแข่งขันในรายการนี้ต่างจังหวัดนี่ก็นำมาโดยทางด้านของหนองบัวพิชยะนี่ก็เป็นหนึ่งในอะคาเดมี่ระดับ top ของประเทศนะฮะได้แชมป์ทั้ง 23 ปีนะครับของสมาคมเมื่อปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ภัทรบพิตรภัทรบพิตรนี่ก็บุรีรัมย์อะคาเดมี่ยี่ห้อบุรีรัมย์เนี่ยถือว่าพัฒนาฟุตบอลอยู่แล้วท่าข้ามนะฮะชลบุรี FC ก็มาแข่งด้วยนะครับโพธินิมิตรเมืองทองยูไนเต็ดก็มาแข่งเหมือนกันนะฮะสำหรับอะคาเดมี่ของเมืองทองภายใต้โรงเรียนโพธินิมิตรไปติดตามกันได้นะครับ asset ไว้แล้วไปติดตามฟอร์มของเจ้าเฉินกันได้หลังจากนี้เราน่าจะได้เห็นการเติบโตของนักเตะอนาคตไกลคนนี้ฮะจำชื่อไว้เลยฮะดนุพล บุบผานะฮะหรือว่าอาเฉินนะแล้วก็นี่คือ John Story ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ